การล็อกจริงทั่วกรุง ประเด็นที่1ก่อนนะครับ ปฏิบัติการที่ออกไปแล้วทั้งสิ้นเนี่ย4ปฏิบัติการ 1. ปฏิบัติการ5จริงก็คือปฏิบัติการคืนผิวจราจรสู่ประชาชน ปฏิบัติการที่2นะครับก็คือ5จอมก็คือปรับพฤตินิสัยผู้ขับขี่นะครับที่กระทำผิดกฎหมายจราจรอยู่เป็นประจำจอมป่าจอมขวางจอมล้ำนะครับทั้งหลายเนี่ยครับปฏิบัติการที่3นะครับก็คือปฏิบัติการจับจริงนะครับจอมแชทนะครับก็คือใช้โทรศัพท์นะครับมือถือ ในส่วนที่4เนี่ยนะครับเราเรียกห้างสรรพสินค้ามาแล้ว83ห้าง ส่วนที่2เรียกโรงเรียนมาแล้ว42โรงเรียนทั้ง2จุดเนี่ยนะครับทั้งห้างและโรงเรียนคือจุดที่มีปัญหาการจราจรทั้งสิ้น และวันที่26นี้นะครับจะเรียกตลาดมาทั้งสิ้น161ตลาด ซึ่งเป็นตลาดที่มีปัญหาการจราจรทั้งสิ้นนี่เป็นภาพรวมๆนะครับ และโดยสรุปปฏิบัติการ1บวก2บวก3บวก4จะแถลงให้ฟังวันที่26นะครับหลังจากเปิดปฏิบัติการตลาดก็จะจบปฏิบัติการ1 2 4และจะแถลงภาพรวมให้เห็นเลยครับว่าปฏิบัติการ5จริงได้ผลที่ไหนอย่างไรมาตรการอย่างไร ปฏิบัติการไปแค่ไหนอย่างไร ปฏิบัติการที่3นะครับปฏิบัติการจับจริงจอมแชทก็จะชี้แจงวันที่26และปฏิบัติการที่4จะชี้เห็นว่าเมื่อแก้ไขปัญหาณจุดห้างสรรพสินค้า83แห่งนะครับโรงเรียน42แห่งนะครับและตลาดอีก161แห่งแล้วอะไรจะเกิดขึ้นในกรุงเทพมหานครนี่เป็นภาพรวมๆนะครับ ประเด็น นะครับขณะนี้เนี่ยที่ผ่านมา2เดือนเนี่ยพอเราปฏิบัติการล็อกจริงๆแล้วเนี่ยปรากฏว่าถนนหลักเนี่ยโล่งแต่ รถหนีไปอยู่ตามถนนรองตามตอกตามซอยจุดต่างๆไปหมดเลยนะครับเป็นเหตุให้รับการร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนอย่างเมื่อ2วันผมดู TNN ใช่ไหมครับก็ไปสัมภาษณ์นะครับประชาชนนะครับตามซอกซอยต่างๆตามถนนรองต่างๆนี่คือเหตุผลที่วันนี้จึงต้องเปิดปฏิบัติการล็อกจริงทั่วกรุงประเด็นที่2นะครับประเด็นที่3นะครับไม่ได้หมายความว่าผมล็อกเฉพาะกรุงเทพมหานครนะครับวันนี้จริงๆแล้วเนี่ยล็อกจริงนะครับทั่วไทยเลยนะครับทั้งประเทศนะครับเช่นกองบัญชาการตำรวจนะครับภูธร1นะครับวันนี้ท่านรองผู้การเองมาเองให้ฟังสักนิดนะครับผมนิดหนึ่งก็ได้นิดตอนมานะครับเพียงแต่ผมไม่ได้บอกตั้งแต่แรกนะครับภูธร2ผมเน้นย้ำจุดหลักๆเลยนะครับคือตามแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวนะครับภูธร3พลาซ่านะครับวันนี้ทั้งหมดเนี่ยเขาจะล็อกพร้อมกันหมดเลยทั้งประเทศเลยนะครับในประเด็นที่3นะครับประเด็นที่4นะครับก็คือว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะออกไปปล่อยแถวก็เชิญสื่อมวลชนด้วยหลังจากนั้นนะครับวันนี้ผมก็จะออกร่วมตรวจกับเนี่ยท่านรองอดุลรองนิพนธ์ผู้การนะครับแล้วก็ทางภูธรต่างๆเขาก็ออกตรวจกันหมดนะครับแล้วเสร็จแล้วเนี่ย2 ทุ่มนะครับนัดกันนะครับเพื่อจะแถลงภาพรวมให้เห็นว่าหลังจากเปิดปฏิบัติการวันนี้แล้วเนี่ยนะครับกรุงเทพอะไรเกิดขึ้นภูธรอะไรเกิดขึ้น2 ทุ่มนะครับเจอกันที่ ที่บชน.นะครับสำหรับวันนี้มีแค่นี้ส่วนรายละเอียดคำถามต่างๆผมทราบดีว่าท่านเตรียมคำถามไปเยอะเอาไว้วันที่26ดีกว่าครับแล้วผมจะชี้ให้เห็นเลยว่าแต่ละมาตรการเนี่ยผมจะทำให้เห็นนะครับว่าตัวเลขต่างๆเนี่ยมีสภาพเป็นอย่างไรนะครับปฏิบัติการจราจรแต่ละเรื่องเนี่ยสามารถทำให้การจราจรดีขึ้นอย่างไรนะครับก็สำหรับขณะนี้มีแค่นี้ครับขอเชิญที่ท่านเลยครับขอบคุณครับ จะเอาอะไรปล่อย
ภูลวิทย์รองผู้กำกับการหนึ่งกองบังคับการตำรวจจราจรได้นำข้านครบาลและกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งจำนวนทั้งสิ้น120 นายประกอบด้วยนายตำรวจชั้นสัญญาบัตร20 นายชั้นประทวน100 นาย รถยนต์สายตรวจจราจร20 คัน ชั้น รถจักรยานร่วมในพิธีปล่อยแถวระดมปฏิบัติการล็อกล้อทั่วประเทศบัดนี้พร้อมแล้วครับ
1จนกระทั่งถึงภูธร9ในแหล่งที่เป็นแหล่งปัญหาการจราจร ทั้งหลาย ส่วนในกรุงเทพนั้นก็ต้องถือว่าล็อกจริงทั่วกรุง ก็อยากจะเรียนกับเพื่อนข้าราชการตำรวจนะครับว่าการปฏิบัติการในครั้งนี้เราประทำเพื่อพี่น้องประชาชน เป็นความเดือดร้อนจริงและจากหน้าจอเนี่ยได้แก้ไขปัญหาไปในลักษณะที่น่าพอใจเป็นอย่างยิ่งพี่น้องประชาชนชื่นชมการจัดงานเป็นเหตุให้ต้องเกิดปฏิบัติการนะครับล็อกจริงทั่วกรุงเกิดขึ้น อยากจะให้เพื่อนข้าราชการตำรวจนะครับได้นึกถึงตลอดเวลานะครับว่าวันนี้ไม่ได้ปฏิบัติงานเพื่อตำรวจแต่เข้าใจว่าที่เราต้องล็อกล้อเขาเนี่ยเพราะว่าเขาทำผิดกฎหมายจราจร ผมเชื่อว่าจริงทั่วไทยณโอกาสนี้ขอให้ท่านทั้งหลายครับปฏิบัติงานด้วยความสุภาพตามนโยบายของสำนักงาน